บทที่ เก้าสิบถึงเก้าสิบสอง แลงดอนกับวิตโตเรีย เฝ้าสังเกตจัตุรัสบาเบรินีจากเงามืดในซอยเล็กๆแห่งหนึ่ง ตรงมุมด้านตะวันตกของจัตุรัส ตัวโบสถ์อยู่ตรงข้ามกับคนทั้งสอง หลังคาโดมเล็กๆ สลัวรางโผล่ขึ้นมาเบื้องหลังกลุ่มอาคารสีซีดจางที่อยู่ฟากตรงข้ามของจัตุรัส ราตรีนำความเย็นชื่นใจมาให้ และแลงดอนก็แปลกใจที่พบว่าในจัตุรัสว่างเปล่า สูงขึ้นไปจากบานหน้าต่างที่เปิดอยู่ เสียงแผดดังจากเครื่องรับโทรทัศน์ทำให้แลงดอนนึกขึ้นได้ว่าทุกคนหายไปอยู่ที่ไหน ยังไม่มีความเห็นใดๆจากทางวาติกัน อิลลูมินาติสังหารพระคาร์ดินัลสองรูป การปรากฏกายของซาตานในกรุงโรม ความสงสัยว่ามีการแทรกซึมเข้าไปมากกว่านั้น ข่าวแพร่สะพัดเหมือนไฟลามทุ่ง ทั่วทั้งกรุงโรม ผู้คนนั่งตรึงอยู่กับที่ เช่นเดียวกับในส่วนอื่นๆของโลก แลงดอนสงสัยนักว่า พวกตนจะสามารถหยุดยั้งเสือที่หลุดจากกรงนี้ได้จริงหรือ ขณะที่กวาดสายตามองจัตุรัสและรอคอยอยู่นั้น แลงดอนก็ตระหนักว่า แม้จะถูกอาคารสมัยใหม่ล่วงล้ำเข้ามา แต่จัตุรัสแห่งนี้ยังเห็นได้ชัดว่าเป็นรูปไข่ สูงขึ้นไป ป้ายนีออนขนาดมหึมากระพริบอยู่บนหลังคา โรงแรมหรูหราแห่งหนึ่ง ดุจดังสถานที่บูชาสมัยใหม่ที่คารวะแด่บุรุษผู้พ้นสมัย วิตโตเรียได้ชี้ให้เขาดูป้ายนี้แล้ว มันดูเข้ากับสถานการณ์จนน่าขนลุก โรงแรมเบนินี อีกห้านาทีสี่ทุ่ม วิตโตเรียบอก สายตาว่องไวกวาดไปทั่วจัตุรัส เธอยังพูดไม่ทันขาดคำ ก็รีบคว้าแขนแลงดอน ดึงเขากลับเข้ามาในเงามืด เธอบุยใบ้ไปที่กลางจัตุรัส แลงดอนมองตามสายตาของเธอ พอเขาเห็นเข้าก็ถึงกับตัวแข็ง ร่างดำๆสองร่างปรากฏขึ้น กำลังเดินตัดข้ามลานจัตุรัสตรงหน้าพวกเขานั่น ภายใต้แสงจากโคมถนน ร่างทั้งสองสวมเสื้อคลุม ศีรษะคลุมผ้าสีดำแบบที่หญิงม่ายชาวแคทอลิกใช้คลุมร่างกาย แลงดอนคงจะเดาว่าทั้งสองเป็นผู้หญิง แต่ในความมืดเช่นนี้เขาไม่อาจจะแน่ใจได้ คนหนึ่งท่าทางสูงอายุและเคลื่อนไหวอย่างยากลำบาก หลังงุ้มงอ ส่วนอีกคนหนึ่งร่างใหญ่กว่าและแข็งแรงกว่ากำลังช่วยประคับประคอง ขอปืนให้ฉันค่ะ วิตโตเรียพูด คุณทำอย่างนั้น ด้วยความว่องไวราวนางแมว วิกตอเรียสอดมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อของเขาแล้วชักกลับออกมา กระบอกปืนวาววับอยู่ในมือของเธอจากนั้นเธอก็เดินอ้อมไปทางด้านซ้ายในเงามืดอย่างเงียบกริบราวเท้าไม่ได้สัมผัสหินปูพื้น เธอเดินอ้อมโค้งข้ามจัตุรัสเข้าใกล้ร่างทั้งสองจากด้านหลัง แหลงดอนยืนนิ่งขึงขณะที่ฟิตโตเรียหายแวบไป แล้วเขาก็สบถกับตัวเองก่อนจะรีบตามเธอไป ร่างทั้งสองเคลื่อนไหวเนิบช้า แลงดอนกับวิกตอเรียใช้เวลาเพียงครึ่งนาทีเท่านั้นก็เข้าไปอยู่ด้านหลังคนทั้งสอง ค่อยๆเคลื่อนเข้าไปใกล้จากข้างหลังฟิตโตเรียซ่อนปืนไว้ในมือที่กอดอกอยู่ด้วยท่าทางสบายๆมองไม่เห็น แต่สามารถหยิบใช้งานได้ในชั่วพริบตา เธอดูเหมือนลอยไปข้างหน้าเร็วขึ้นเร็วขึ้นเมื่อระยะห่าง ลดลงและแลงดอนก็ต้องพยายามเร่งฝีเท้าตามให้ทัน เมื่อรองเท้าเขาเกิดไปครูดกับหินก้อนหนึ่งจนส่งมันกระเด็นออกไป ฟิตโตเรียก็ชายตามองเขา แต่ร่างทั้งสองดูเหมือนจะไม่ได้ยินเพราะกำลังคุยกันอยู่ เมื่ออยู่ห่างประมาณสิบเมตร แลงดอนก็เริ่มได้ยินเสียง ไม่มีคำพูดใดๆมีเสียงพึมพำเบาๆ ฟิตโตเรียเดินเร็วขึ้นทุกฝีก้าวข้างๆเขา ปล่อยแขนออกหลวมๆข้างหน้าเธอ จนปืนเริ่มโผล่ออกมา ไม่ถึงเจ็ดเมตรเสียงที่ได้ยินเริ่มชัดเจนขึ้น เสียงหนึ่งดังกว่าอีกเสียงมากแสดงความขุ่นข้องเอะอะ แลงดอนรู้สึกว่าน่าจะเป็นเสียงของหญิงชราแหบห้าวคล้ายเสียงผู้ชายเขาเงี่ยหูฟังว่าเธอพูดอะไร แต่อีกเสียงหนึ่งแทรกขึ้นมา มิสกูซี ขอโทษนะคะ น้ำเสียงเป็นมิตรของวิกตอเรียดังก้องเหมือนจุดจัตุรัสให้สว่างไสวด้วยคบไฟ แหล่งด้อนตัวเกร็งขณะที่ร่างทั้งสองในชุดผ้าคลุมหยุดชะงักและหันมา ฟิตโตเรียยังคงก้าวสุบสู่ไปหาคนทั้งสองด้วยฝีเท้าที่เร็วขึ้นอีก แทบจะพุ่งเข้าชน ทั้งคู่จะไม่มีเวลาทันได้ตอบโต้ใดๆแหล่งดอนเพิ่งรู้ตัวว่าเท้าของเขาหยุดเคลื่อนไหวแล้ว จากข้างหลังเขาเห็นแขนของฟิตโตเรียละจากท่ากอดอก ปล่อยมือออกมาตามสบายปืนแกว่งไปข้างหน้า จากนั้นเหนือไหล่ของเธอเขาเห็นใบหน้าซึ่งตอนนี้ต้องแสงจากโคมถนนความตื่นตระหนกพุ่งไปที่ขาทั้งสองของเขาเขาถลาไปข้างหน้า วิตโตเรีย อย่า ดูเหมือนว่าวิตโตเรียจะเร็วกว่าเขาอยู่เสี้ยววินาที เธอยกแขนเสื้อขึ้นอีกครั้งอย่างรวดเร็ว เหมือนไม่มีอะไร ปืนกระบอกนั้นหายไปจากสายตา ขณะที่เธอกอดตัวเองเหมือนผู้หญิงในคืนอันหนาวเหน็บ แลงดอนสะดุดกึกที่ข้างตัวเธอ เกือบจะชนกับร่างในผ้าคลุมทั้งสองตรงหน้า บูโอนาเซรา สวัสดีค่ะ วิตโตเรียโพล่งออกไป เสียงเธอฟังดูตื่นตระหนกและแฝงความลังเล แลงดอนผ่อนลมหายใจอย่างโล่งอก หญิงชราทั้งสองที่อยู่ตรงหน้าทำหน้านิ่วคิ้วขมวดจากใต้ผ้าคลุม คนหนึ่งแก่มากจนแทบจะยืนไม่ไหว อีกคนต้องช่วยพยุงไว้ ทั้งคู่กำสายลูกประคำแน่นในมือ ท่าทางงงๆที่จู่ๆก็ถูกขัดจังหวะ วิตโตเรียยิ้มทั้งที่ดูตัวสั่น Dove la chiesa Santa Maria della Vittoria ไปไปทางไหนคะปโบสถ์หญิงทั้งสอง ชี้มือไปยังเงาดำทะมึนของอาคารหลังหนึ่ง บนถนนลาดเอียงในทิศทางที่พวกเธอเดินมา เอลา ทางนั้น กลาเซีย แหล่งดอนเอ่ยขึ้น วางมือบนไหล่ของฟิตโตเรีย แล้วดึงร่างเธอกลับมาเบาๆ เขาแทบไม่น่าเชื่อว่าตนกับฟิตโตเรียเกือบจะทำร้ายหญิงชราคู่หนึ่งเข้าเสียแล้ว นงซิปูโอองตราเต เธอเข้าไปไม่ได้นะ หญิงคนหนึ่งเตือน เอจิอูซาตรงปราโน มันปิดชั่วคราว ปิด ปิดเร็วหรือคะ ฟิตโตเรียทำท่าแปลกใจ แปเช ทำไมล่ะคะ หญิงทั้งสองรีบอธิบายทันที ซุ้มเสียงฟังดูเดือดดาล แลงดอนเข้าใจภาษาอิตาลีที่กำลังพร่ำบ่นนั้นเพียงบางส่วน ดูเหมือนว่าทั้งคู่เข้าไปในโบสถ์เมื่อสิบห้านาทีที่แล้ว เพื่อสวดภาวนาให้วาติกันในยามทุกข์ร้อน แต่แล้วก็มีชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นและบอกว่าโบสถ์จะปิดเร็วกว่าปกติ ฮันโนโกโนส จิอุโตโลโอโม ฟิตโตเรียถามเสียงเครียด ป้ารู้จักผู้ชายคนนั้นหรือเปล่า หญิงทั้งสองสั่นศีรษะ ผู้ชายคนนั้นเป็นสตรานิโอครูโด คนหรือคนแปลกหน้าที่ที่ท่าทางดุร้าย พวกเธออธิบาย เขาบังคับให้ทุกคนออกจากโบสถ์ แม้แต่พระหนุ่มกับผู้ดูแลโบสถ์ ซึ่งบอกว่าจะแจ้งตำรวจ แต่ผู้บุกรุกก็ได้แต่หัวเราะและบอกว่า ขอให้ตำรวจอย่าลืมเอากล้องถ่ายรูปมาด้วย กล้องถ่ายรูปหรือ แหล่งด้อนชงน หญิงชราทำเสียงขุ่นเคือง และเรียกชายคนนั้นว่า บาอาราโบ แล้วก็เดินบ่นงึมงำจากไป บาอาราโบหรือ แลงดอนถามวิตโตเรีย คนป่าเถื่อนหรือครับ วิตโตเรียดูเครียดขึ้นมาทันที ไม่เชิงนะคะ บาอาราโบ เป็นการเล่นคำที่แสดงความดูถูกเหยียดหยาม หมายถึง อาราโบหมายถึงคนอาหรับค่ะ แลงดอนรู้สึกสั่นสะท้านขึ้นมาทันทีและหันไปมองเส้นรอบนอกของโบสถ์ขณะทำเช่นนั้น สายตาเขาเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างในหน้าต่างกระจกสีของโบสถ์ ภาพนั้นส่งความหวาดผวาแผ่ไปทั่วร่าง วิตโตเรียซึ่งยังไม่ทันสังเกตเห็นเธอดึงโทรศัพท์เคลื่อนที่ออกมาแล้วกดหมายเลขอัตโนมัติ ฉันจะเตือนโอลิเวตตีค่ะ แลงดอนเอื้อมมือไปแตะแขนเธอโดยยังไม่พูดอะไร แล้วชี้ไปที่โบสถ์ด้วยมืออันสั่นเทา วิตโตเรียเปล่งเสียงร้องอย่างตกตะลึง ภายในโบสถ์เปลวเพลิงกำลังลุกโชนลามเลีย เปล่งแสงสีแดงเรืองดุจดวงตาของปีศาจจ้องทะลุผ่านหน้าต่างกระจกสีออกมา แลงดอนกับวิตโตเรียรีบวิ่งไปยังทางเข้าหลักของโบสถ์ซานตามาเรียเดลลาฟิตโตเรียและพบว่าประตูไม้ลั่นกุญแจไว้ วิตโตเรียยิงปืนกึ่งอัตโนมัติของโอลิเวตตีเข้าที่กลอนโบราณนั้นสามนัดจนพังทลาย โบสถ์แห่งนี้ไม่มีห้องด้านนอก ดังนั้นตัวโบสถ์ทั้งหลังจึงปรากฏอยู่ตรงหน้าแค่เพียงกวาดสายตามองหลังจากที่แลงดอนกับวิตโตเรียเปิดประตูใหญ่ผางเข้าไป ภาพตรงหน้าช่างเหนือกับความคาดหมายและแสนวิจิตรฐานจนแลงดอนต้องหลับตาแล้วลืมใหม่ก่อนสมองจะรับรู้ภาพทั้งหมด โบสถ์ตกแต่งรูปแบบบาโรกอย่างอลังการ ผนังและแท่นบูชาปิดทองตรงใจกลางโบสถ์ใต้โดมกลางพอดี ม้านั่งยาวซึ่งทำด้วยไม้ถูกนำมาตั้งซ้อนกันขึ้นไปจนสูง และขณะนี้กำลังมีไฟลุกโชนเหมือนเชิงตะกอนเผาศพ กองไฟกำลังพุ่งสูงขึ้นโดม ขณะที่สายตาของแลงดอนไล่ตามเปลวเพลิงนรกนั้นขึ้นไป ภาพอันน่าสยดสยองอย่างแท้จริงก็ปรากฏต่อสายตาเหมือนเหยี่ยวถลาล่าเหยื่อ สายเคเบิลสองสายซึ่งปกติใช้ห้อยกระถางกำยานเพื่อให้แกว่งไปมาเวลาประกอบพิธีทางศาสนา ห้อยโยงจากเพดานโบสถ์ทั้งสองข้างที่อยู่ทั้งซ้ายขวาสูงเหนือศีรษะขึ้นไป แต่ขณะนี้สายเคเบิลทั้งสองสายไม่ได้ห้อยกระถางกำยานและไม่ได้กำลังแกว่ง มันถูกใช้สำหรับอะไรอย่างอื่น สิ่งที่ถูกห้อยโยงจากสายเคเบิลทั้งสองคือมนุษย์ผู้หนึ่ง เป็นชายเปลือย ข้อมือแต่ละข้างของเขาถูกมัดติดกับสายเคเบิลข้างละด้าน เขาถูกดึงชักรอกขึ้นไปจนร่างแทบจะฉีกออก แขนทั้งสองยืดออกไปในท่ากางเขนออกเต็มที่ ราวกับถูกตรึงอยู่กับกางเขนที่มองไม่เห็นในวิหารแห่งพระเจ้านี้ แลงดอน รู้สึกชาวาบขณะที่จ้องขึ้นไปเบื้องบน ครู่ต่อมาเขาจึงได้ประจักษ์กับความเลวร้ายขั้นสุดท้าย ชายชราคนนั้นยังมีชีวิต เขายกศีรษะขึ้น ดวงตาที่ฉายแววสะพรึงกลัวนั้นทั้งคู่จ้องลงมาเพื่อวิงวอนขอความช่วยเหลือเงียบๆ หน้าอกของเขาปรากฏตราประทับไหม้เกรียม เขาถูกเหล็กเผาไฟนาบ แลงดอนมองเห็นไม่ชัด แต่เขาแทบไม่สงสัยใดๆเลยว่าตราประทับนั้นคือคำว่าอะไร ขณะที่ไฟลุกท่วมสูงขึ้นจนเลียถึงเท้าของชายชรา เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายก็ส่งเสียงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ร่างกายสั่นระริก ราวกับถูกกระตุ้นด้วยพลังบางอย่างที่มองไม่เห็น แลงดอนรู้สึกว่าร่างของเขาเคลื่อนไหวอย่างฉับพลัน เขาวิ่งถลาเข้าไปตามทางที่เป็นทางกลางของโบสถ์สู่เพลิงกองใหญ่นั้น ปอดเต็มไปด้วยควันเมื่อใกล้เข้าไป ขณะที่วิ่งด้วยความเร็วเต็มที่จนอยู่ห่างจากกองไฟนรกนั่นสิบฟุตเห็นจะได้ เขาก็ปะทะเข้ากับกำแพงความร้อน ผิวหน้าร้อนวาบจนต้องผงะ ใช้มือบังดวงตาไว้และล้มลงบนพื้นหินอ่อนอย่างแรง เขาตะเกียกตะกายลุกขึ้น พยายามเข้าไปใกล้อีก โดยยกมือทั้งสองข้างขึ้นบังความร้อน เขารู้ได้ในทันทีนั้นเอง ไฟกองนี้ร้อนเกินไป ขณะที่ล่าถอยออกมาอีกครั้ง เขาก็กวาดตามองรอบผนังโบสถ์ พรมแขวนผนังหนาๆสักผืน เขานึก ถ้าฉันหาวิธีดับไฟ แต่เขารู้ว่าคงหาพรมแขวนผนังไม่ได้ที่นี่ นี่เป็นโบสถ์บาโรกนะเว้ย โรเบิร์ต ไม่ใช่ปราสาทบ้าที่ไหนสักแห่งในเยอรมนี คิดเข้าสิคิด เขาบังคับสายตาให้กลับไปที่ชายซึ่งถูกแขวนห้อยอยู่ สูงขึ้นไป ควันและเปลวไฟหมุนวนอยู่ในโดม สายเคเบิลห้อยกระถางกำยานนั้นขึงจากข้อมือของชายชรา โยงขึ้นไปถึงเพดานผ่านลูกรอก แล้วทอดลงมาที่หลักยึดทำด้วยโลหะตรงสองฟากโบสถ์ แลงดอนจับตามองหลักยึดอันหนึ่ง มันติดตั้งอยู่สูงบนผนัง แต่เขารู้ว่าเขาพอปีนขึ้นไปได้และเพื่อผ่อนสายเคเบิลให้หลวม เมื่อความตึงเปรี้ยหย่อนลงชายชราก็สามารถแกว่งตัวให้พ้นเปลวไฟได้ เปลวเพลิงลุกโหมขึ้นไปในทันใด และแลงดอนก็ได้ยินเสียงร้องแหลมเสียดแทงหัวใจจากข้างบน ผิวหนังบริเวณเท้าของชายชราเริ่มพองออก ท่านคาร์ดินัลกำลังถูกย่างทั้งเป็น แลงดอนจับจ้องหลักยึดอันนั้นแน่วแน่แล้ววิ่งตรงไปที่นั่น ที่ด้านหลังของโบสถ์ วิกตอเรียเกาะด้านหลังของม้านั่งยาวตัวหนึ่งไว้ พยายามรวบรวมสติ ภาพเบื้องบนเหนือศีรษะช่างน่าสยดสยอง เธอบังคับสายตาให้เบนห่าง ทำอะไรเข้าสักอย่างสิ เธอนึกพิศวงว่าโอริเวตตีไปอยู่ซะที่ไหน เขา ได้พบกับเจ้าฮัตซัสซินหรือเปล่า จับมันได้หรือไม่ ตอนนี้อยู่ที่ไหนกันแล้ว วิกตอเรียเคลื่อนตัวเข้าไปข้างหน้าเพื่อช่วยแลงดอน แต่ขณะที่ทำเช่นนั้นเอง เสียงหนึ่งก็หยุดเธอไว้ เสียงปะทุของเปลวเพลิงดังขึ้นทุกวินาที แต่ เสียงที่สองก็ยังดังตัดอากาศออกมา เป็นเสียงโลหะสั่นสะเทือน ดังอยู่ไม่ไกล เสียงสั่นเป็นจังหวะซ้ำๆนั้น ดูเหมือนจะดังมาจาก แถวสุดม้านั่งยาวทางซ้ายมือของเธอ เป็นเสียงสั่นทื่อๆ เหมือนเสียงกริ่งโทรศัพท์ แต่ไร้ความรู้สึกและดังหนักๆ เธอกุมปืนไว้มั่น แล้วเดินไประหว่างแถวม้านั่งยาว เสียงนั้นดังขึ้นมาอีก ดังแล้วเงียบ เป็นจังหวะซ้ำๆ ขณะที่เธอเดินใกล้จะถึงจุดสุดท้ายของทางเดินระหว่างแถวม้านั่งนั่นเอง เธอก็จับได้ว่า เสียงนั้นดังมาจากพื้นใกล้ๆ ตรงหัวมุมสุดแถวม้านั่ง เมื่อขยับไปข้างหน้า มือขวาถือปืนยื่นออกไป เธอเพิ่งรู้ตัวว่าในมือซ้ายเธอถืออย่างอื่นอยู่ด้วย นั่นคือโทรศัพท์เคลื่อนที่ของเธอเอง ในท่ามกลางความตื่นตระหนก เธอลืมเสียสนิทว่าที่นอกโบสถ์ เธอได้ใช้มันโทรหาท่านผู้บัญชาการ ทำให้โทรศัพท์เคลื่อนที่ของเขาสั่นเงียบๆเพื่อเตือนให้รู้ตัว วิกตอเรียยกโทรศัพท์ของเธอเองขึ้นแนบหู มันยังคงส่งสัญญาณเรียก ท่านผู้บัญชาการไม่ได้รับโทรศัพท์ ทันใดนั่นเอง ความกลัวที่พุ่งขึ้นสูงสุด วิกตอเรียนึกรู้ว่าอะไรทำให้เกิดเสียงนั้น เธอก้าวไปข้างหน้าตัวสั่นเทา ทั่วทั้งโบสถ์ดูเหมือนจะจมลงไปใต้ฝ่าเท้า ขณะที่สายตาเธอ พบร่างไร้ชีวิตบนพื้น ไม่มีของเหลวไหลออกมาจากร่างนั้นไม่มีร่องรอยความรุนแรงประทับอยู่บนเนื้อหนัง มีเพียงลักษณะทาง เรขาคณิตอันน่ากลัวของศีรษะ ของท่านผู้บัญชาการ ที่ถูกบิดหมุนไปข้างหลัง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาในทิศทางผิดธรรมชาติ วิกตอเรียพยายามปัดภาพร่างบิดเบี้ยวของบิดาเธอเองออกไปจากใจ โทรศัพท์ที่เข็มขัดของท่านผู้บัญชาการวางทิ้งอยู่บนพื้น สั่นซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่บนหินอ่อนอันเย็นเยือก วิกตอเรียรีบกดวางโทรศัพท์ของเธอเองและเสียงสั่นนั้นก็หยุดลง ในความเงียบงัน วิกตอเรียได้ยินเสียงใหม่ เสียงลมหายใจในความมืดข้างหลังเธอพอดี เธอขยับจะหมุนตัว ยกปืนขึ้น แต่ก็รู้ตัวว่าช้าเกินไปเสียแล้ว ลำแสงเลเซอร์ร้อนๆแล่นผ่านจากกลางกระหม่อมลงมาถึงฝ่าเท้าของเธอ ขณะที่ข้อศอกของนักฆ่ากระแทกลงบนหลังของเธออย่างแรง ตอนนี้เจ้าเป็นของข้าแล้ว เสียงหนึ่งเอ่ยขึ้น และแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็พลันมืดมิด ที่อีกฟากหนึ่งของโบสถ์ตรงผนังด้านซ้ายแลงดอนทรงตัวอยู่บนม้านั่งยาวตัวหนึ่งและพยายามไต่ขึ้นไปบนผนังเพื่อให้ไปถึงหลักยึดสายเคเบิล ซึ่งยังคงอยู่สูงเหนือศีรษะเขาอีกหกฟุต หลักยึดประเภทนี้เป็นของปกติตามโบสถ์และติดตั้งไว้สูงเพื่อป้องกันไม่ให้ใครมาวุ่นวาย แลงดอนรู้ว่าพวกพระจะใช้บันไดไม้ที่เรียกว่าปิอูโอลิเพื่อปีนขึ้นถึงหลักยึด เห็นได้ชัดว่านักฆ่าได้ใช้บันไดของโบสถ์เพื่อชักร่างเหยื่อขึ้นไป แล้วตอนนี้ไอ้บันไดนั่นมันอยู่ที่ไหนสินะ แลงดอนมองลงไปข้างล่าง กวาดตา หาตามพื้นโบสถ์โดยรอบ เขาจำได้คลับคล้ายคลับคลาว่าเห็นบันไดที่ไหนสักแห่งในนี้ เอ๊ะแต่มันอยู่ตรงไหนล่ะ ครู่หนึ่งต่อมาใจเขาก็หายวูบ เขานึกออกแล้วว่าได้เห็นบันไดนั่นที่ไหน เขาหันไปทางกองไฟที่ลุกโชน นั่นยังไงเล่า บันไดวางอยู่บนกองเพลิง ไฟกำลังลุกท่วมอยู่ แลงดอนตกอยู่ในความสิ้นหวัง เขาสอดสายสายตาไปทั่วโบสถ์จากบนแท่นสูงที่ยืนอยู่เพื่อหาอะไรก็ได้ที่จะช่วยให้เขาขึ้นไปถึงหลักยึด ระหว่างที่กวาดสายตาค้นหาไปทั่วโบสถ์นั่นเอง เขาก็เพิ่งตระหนักอะไรบางอย่างขึ้นมาอย่างกระทันหัน วิกตอเรีย วิกตอเรียไปอยู่ซะที่ไหนนะเธอหายตัวไป เธอไปขอความช่วยเหลือหรือ แลงดอนร้องตะโกนเรียกชื่อของเธอแต่ไม่มีคำตอบ แล้วโอลิเวตตีล่ะอยู่ที่ไหน มีเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดดังมาจากข้างบน และแลงดอนก็รู้สึกว่าเขาสายเกินไปเสียแล้ว ขณะที่สายตาเหลือบขึ้นเบื้องบนอีกครั้ง และเห็นเหยื่อที่กำลังถูกย่างอย่างช้าๆ แลงดอนก็คิดถึงสิ่งเดียวเท่านั้น น้ำเยอะๆ น้ำเยอะๆเลย ดับไฟซะ อย่างน้อยก็ให้เปลวไฟลดต่ำลงบ้าง ผมต้องการน้ำ ให้ตายสิ เขาร้องตะโกนออกมาดังๆ นั่น นั่นน่ะลำดับต่อไป เสียงหนึ่งคำรามมาจากทางด้านหลังโบสถ์ แลงดอนหมุนตัวขวับ จนแทบจะร่วงจากม้านั่งยาว ร่างดำทะมึนดุจอมนุษย์ของชายคนหนึ่ง ก้าวยาวๆตามทางเดินด้านล่างตรงมาที่เขา แม้ในแสงสว่างเรืองของกองเพลิง ดวงตาของชายคนนั้นก็ยังดำลุกวาว แลงดอนจำปืนในมือของชายผู้นั้นได้ว่าเป็นกระบอกที่เอาออกมาจากกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ตของเขาเอง กระบอกที่วิกตอเรียถือตอนเข้ามาในนี้ กระแสความตื่นกลัวที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันในตัวแลงดอนเป็นความกลัวที่ทะลักออกมาเป็นห่วงๆ สัญชาตญาณแรกของเขานึกถึงวิกตอเรีย ไอ้สัตว์ตัวนี้มันทำอะไรวิกตอเรีย เธอได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า หรือว่าแย่กว่านั้น ในขณะเดียวกัน แลงดอนก็รู้ว่าชายผู้ห้อยอยู่เหนือศีรษะกำลังกรีดร้องขึ้น ท่านคาร์ดินัลคงจะต้องตายแน่ การจะช่วยท่านในขณะนี้เป็นไปไม่ได้เลย และแล้ว ขณะที่เจ้าฮัตซัสซินยกปืนขึ้นเล็งที่หน้าอกแลงดอน ความตื่นกลัวของแลงดอนก็พลิกกลับเข้าภายใน ความรู้สึกสัมผัสต่างๆของเขาใช้งานหนักเกินไปเสียแล้ว ปฏิกิริยาของเขาเป็นไปตามสัญชาตญาณ ขณะที่กระสุนพุ่งออกมา แลงดอนโผนจากม้านั่งยาว พุ่งตัวยื่นแขนไปข้างหน้าเหนือแถวม้านั่งยาวในโบสถ์ เมื่อร่างเขากระทบหมู่ม้านั่งยาว การกระแทกรุนแรงกว่าที่นึกไว้ เขารีบหมุนตัวลงในไปบนพื้นทันที พื้นหินอ่อนรองรับการตกกระทบของเขาอย่างนิ่มนวล พอๆกับเหล็กกล้าเย็นเยียบ เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาทางขวามือ แลงดอนพลิกร่างหันไปทางหน้าโบสถ์แล้วเริ่มตะเกียกตะกายเอาชีวิตรอดไปได้ใต้หมู่ม้านั่ง สูงขึ้นไปจากพื้นโบสถ์ พระคาร์ดินัลชราฝืนทนช่วงขณะสุดท้ายแห่งความมีสติรู้ตัวอย่างแสนทรมาน ขณะที่มองลงมาตลอดความยาวร่างเปลือยของท่านเอง ท่านก็เห็นผิวหนังที่ขานั้นเริ่มพองและหลุดลอกออกมา เราอยู่ในนรก ท่านคิดเช่นนั้น พระผู้เป็นเจ้า เหตุใดพระองค์จึงไม่ทรงให้อภัยแก่ข้า ท่านรู้ว่าที่นี่จะต้องเป็นนรกแน่ๆ เพราะท่านมองเห็นตราประทับบนหน้าอกท่านกลับหัว แต่ทว่าคำคำนั้นกลับมีความหมายสมบูรณ์ ราวกับดลบันดาลด้วยมนตราแห่งซาตาน ไฟ การลงคะแนนเสียงเลือกตั้งผ่านไปแล้วสามรอบ ยังไม่ได้พระสันตะปาปาพระองค์ใหม่ ภายในวัดน้อยซิสตีน พระคาร์ดินัลมอตาติ เริ่มภาวนาขอให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ขอจงโปรดประทานพระคาร์ดินัลที่เป็นตัวเก่งกลับมาให้เราด้วยเถอะ ความล่าช้าได้ดำเนินไปนานพอแล้ว ตัวเก่งก็หายไปคนเดียว มอตาติยังพอเข้าใจได้ แต่นี่หายไปทั้งสี่คน ไม่เหลือตัวเลือกใดๆไว้เลย ภายใต้เงื่อนไขเช่นนี้ ใครที่จะได้รับคะแนนเสียงข้างมาก สองในสาม คงต้องอาศัยการดลบันดาลจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเองเลยทีเดียว เมื่อกลอนประตูบานนอกเริ่มขยับ เปิดออก เสียงดังเอียส มอตาติกับคณะพระคาร์ดินัลทั้งคณะ ต่างหันไปมองทางเข้า เป็นตาเดียวกัน มอตาติรู้ดีว่าการเปิดผนึกวัดน้อยซิสตินเช่นนี้ มีความหมายเพียงประการเดียวเท่านั้น ตามกฎหมายระหว่างการประชุมเลือกตั้งพระสันตะปาปา ประตูวัดน้อยจะเปิดผนึกได้ด้วยเหตุผลสองประการเท่านั้น คือ นำผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยหนักออกไป หรือรับพระคาร์ดินัลผู้มาสาย ท่านเปรเฟริติกำลังมาแล้ว หัวใจของมอตาติตื่นเต้นโลดขึ้น การเลือกตั้งรอดพ้นวิกฤตแล้ว แต่เมื่อประตูเปิดออก เสียงฮือฮาที่สะท้อนก้องไปทั่ววัดน้อย กลับไม่ใช่เสียงแห่งความปรีดา มอตาติจ้องมองด้วยอาการตกตะลึงอย่างไม่เชื่อสายตาตนเอง ขณะที่บุรุษผู้นั้นก้าวเข้ามา นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสำนักวาติกัน ที่คาเมเลโยเพิ่งก้าวข้ามธรณีประตูอันศักดิ์สิทธิ์แห่งการเลือกตั้งสมเด็จพระสันตะปาปาเข้ามา หลังจากที่ประตูถูกปิดผนึกแล้ว นั่นเขาคิดอะไรของเขานะ ท่านคาเมเลโยก้าวยาวๆ ตรงไปยังแท่นบูชา และหันไปกล่าวต่อผู้ฟังที่ตกตะลึงพรึงเพริด ซินโยรี ท่านเอ่ย ผมได้รอเท่าที่จะรอได้แล้ว มีอะไรบางอย่างที่ท่านทั้งหลายสมควรจะได้รับทราบ จบ บทที่เก้าสิบถึงเก้าสิบสอง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ กรุณากดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และท่านสามารถแสดงความคิดเห็นคำแนะนำติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ ขอบคุณค่ะ